Tekken 8 เกมแนวต่อสู้ต่อคอมโบโคตรมันที่ดำเนินเนื้อเรื่องเกี่ยวกับลูกทรพี หรือการฆ่าล้างกันเองในตระกูลมิชิมะกันมาอย่างยาวนาน ได้ปล่อยคลิปตัวอย่างโชว์ gameplay ตัวแรก ที่พัฒนาโดยใช้ Unreal Engine 5 มาให้ชมกันแล้วครับ ซึ่งในคลิปนี้คราวนี้เราก็จะได้เห็นฉากต่อสู้ของเหล่าตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี อย่างพอล คิง ลอล ลาส แจ็ค คาซึยะ และจิน ที่โดยเฉพาะพอลที่ภาคเนี้ยสงสัยแว็กจะหมด เลยปล่อยผมลงมา ที่ก็ไม่ได้เห็นมานานตั้งแต่ Tekken 4 เสียด้วย นอกจากนี้ตัวคลิปยังมีส่วนของเนื้อเรื่องที่ท่าทางว่าเกมภาค 8 จะเป็นศึกสู้กันของพ่อลูกระหว่างคาซึยะมิชิมะกับจินคาซามะแน่นอน แถมยังเซอร์ไพรส์ผู้เล่นที่จุนคาซามะ ที่เป็นแม่ของจินเนี่ยปรากฏตัวออกมาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าจุนกลับมาได้ยังไง และอย่างไร คำตอบเนี้ยแฟนๆ คงต้องรอมาดูกันเมื่อเกม Tekken 8 ที่จะวางจำหน่ายบน PlayStation 5 Xbox Series S X และ PC บน Steam ส่วนวันวางขายเนี่ยยังไม่ถูกเปิดเผยออกมานะจ๊ะ หลังจากปล่อยข่าวลือกันมาเนิ่นนาน ล่าสุดเนี้ยป๋าฮิเดโอะโคจิมะก็ได้ขึ้นเวที The Game Awards ประกาศเปิดตัวเกม Death Stranding 2 อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยในตอนนี้ตัวเกมยังมีกำหนดการวางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation 5 เท่านั้น ยังไม่มีการพูดถึงแพลตฟอร์มอื่นๆ แต่อย่างใด ในเกมภาคใหม่เนี้ยจะยังขนนักแสดงเด่นๆ ในภาคแรกกลับมาแทบจะทั้งหมด ทั้ง Norman Reedus Léa Seydoux Troy Baker ชิโอริ คาซึนะ และเอลแฟนนิง ซึ่งตัวเกมจะรันบน Engine Decima เช่นเดียวกับภาคแรก แต่จะมีเนื้อเรื่องที่ถูกเขียนขึ้นใหม่ ซึ่งนอกจากเกม Death Stranding 2 คุณโคจิมะเนี่ยยังได้เผยอีกว่าเขาและทีมงานยังกำลังพัฒนาเกมอีกเกมหนึ่งนอกจาก Death Stranding 2 ไปพร้อมๆกัน ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นเกมใหม่เพื่อลงให้กับเครื่อง Xbox อย่างที่เคยมีข่าวออกมา นี่ข่าวลือปล่อยโดยทีมงานปะวะ แต่ละอันเนี่ยแม่นเหลือเกิน ในตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลวันวางจำหน่ายที่แน่นอนของ Death Stranding 2 แต่น่าจะได้รู้กันในปีหน้าแน่นอนครับผม Square Enix เองก็ไม่น้อยหน้าครับ เพราะได้เผยวันวางจำหน่ายเกม Final Fantasy 16 คือวันที่ 22 มิถุนายน 2023 และจะลงเฉพาะคอนโซล PlayStation 5 ในรูปแบบ Timed Exclusive ภาคใหม่นี้เนี่ยจะเป็นผลงานการพัฒนาของโปรดิวเซอร์นาโอกิโยชิดะ ทีมเดียวกับภาค 14 ออนไลน์ ซึ่งครั้งนี้ตัดสินใจเปลี่ยนแนวมาทำแอคชั่น RPG เต็มรูปแบบ มีตัวเอกคนเดียวเป็นหลัก ต่อสู้ด้วยอาวุธ ทำ combo และคาถาพลังพิเศษต่างๆ เรื่องราวของภาคนี้จะเป็นแนว dark fantasy ยุคกลาง มีโลกที่แบ่งเป็นหลายอาณาจักร คานอำนาจกันด้วยพลังของอสูรอัญเชิญอีคอน ถูกใช้งานผ่านร่างมนุษย์ที่เรียกว่าโดมิแนนต์ นำเสนอการเมืองความขัดแย้งแบบจริงจังมืดมนกว่าภาคที่ผ่านๆมา โดยวิดีโอ trailer ตัวล่าสุดในชื่อ Revenge จะเน้นไปที่ตัวเอกคลายฟ์โรสฟิลด์ยอดนักรบผู้ทำหน้าที่ปกป้องมนุษย์ร่างสถิตของอสูรฟีนิกซ์ซึ่งก็คือน้องชายของเขาเองเนี่ยแหละครับ ก่อนที่เหตุโศกนาฏกรรมจะเกิดขึ้นทำให้เขาสาบานจะล้างแค้นอสูรอีฟริตที่เป็นอีคอนด้านมืด โอ้ย รอไปสิ 2023 ตอนนี้แอดคงได้แต่ฮัมเพลงเกมซีรีส์นี้รอไปก่อนสินะแปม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  ภายในงาน The Game Awards 2022 ได้เปิดตัว gameplay แรกและตัวอย่างใหม่สำหรับ Star Wars Jedi Survivor เป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโฉมแรกของข่าวในภาคนี้ดูดุดันกว่าเดิม ไม่ได้เป็นเจไดฝึกหัดอีกต่อไป แถมนักแสดงเจ้าของบทบาทอย่างแคเมรอนโมนาแฮนยังออกมาโชว์หน้าหล่อๆ ให้ได้เห็นกันในงานอีกด้วย บ้าเอ้ยนี่แอดกำลังยิ้มอยู่หรือนี่ Star Wars Jedi Survivor มีเนื้อหาสืบเนื่องจากเกมภาคแรกเป็นเวลา 5 ปี โดยข่าวยังคงเป็นเพียงเจไดคนสุดท้ายของจักรวาล และยังถูกเหล่ากองทัพของจักรวรรดิไล่ล่า ซึ่งแน่นอนว่าเขาเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้ากับความกดดันทั้งหลายเหล่านี้มากขึ้นทุกวัน มีเพียง BD-1 ดรอยคู่ใจที่คอยอยู่เคียงข้างเขา ข่าวจะต้องต่อสู้และยืนหยัดเพื่อปกป้องตนเอง พรรคพวกที่ช่วยเหลือ และสืบสานวิถีเจไดต่อไปให้ได้ ตัวเกมเนี่ยยังมาพร้อมกับระบบต่อสู้ที่ยังคงใช้รูปแบบคล้ายกับของเดิม แต่ว่าเพิ่มพลัง Force กับเทคนิคต่อสู้ด้วย lightsaber ใหม่ๆ ให้เราฟาดฟันกับเหล่าวายร้ายและหาจุดอ่อนของพวกมัน พร้อมกันนี้จะมีฉากที่มี biome ต่างๆ กับดาวต่างๆ ที่มีความลับและ skill ต่างๆ ให้ปลดล็อกมากมาย เมื่อช่วงเวลายุคมืดใกล้เข้ามาถึง ข่าวจะยังคงเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับ Star Wars Jedi Survivor มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 16 มีนาคม 2023 บนเครื่องเล่น PlayStation 5 Xbox Series X S และ PC เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์เกม Next Gen เต็มสูบเลยทีเดียว Ghost Story ทีมพัฒนาเกมที่นำทีมโดยคุณเคนลีวายที่เคยฝากผลงานเกมดังๆอย่าง BioShock หรือ System Shock 2 เอาไว้ ได้ประกาศเปิดตัวเกมแนวแอคชั่นเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Judas ออกมาแล้ว และยังเผยคลิปสั้นๆ มายั่วน้ำลายชาวเกมอีกด้วย โดยการเปิดตัวเกม Judas นั้นก็มีขึ้นในงานมอบรางวัลเกมประจำปี The Game Awards 2022 นี่แหละครับซึ่งตัวเกมใหม่คราวนี้ของคุณเคนลีวายก็จะเป็นเกมแนว FPS เล่นคนเดียว ที่ผู้เล่นจะต้องหาทางเอาตัวรอดไปจากยานอวกาศที่กำลังพังให้ได้ ซึ่งบนเว็บไซต์ของผู้พัฒนาเนี่ยยังเผยว่าวิธีจะรอดไปจากที่นี่คือการร่วมมือ หรือแตกหักกับศัตรูคู่อาฆาตของตัวเราเองเท่านั้น ซึ่งคุณจะทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขสิ่งที่คุณทำพัง หรือจะปล่อยให้มันมอดไหม้ลงไป ฟังดูแล้วเนี่ยมีคอนเซปต์ที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ ส่วนคลิปที่เผยแพร่มาเนี่ยก็พบว่าเกม Judas มีกลิ่นอายคล้ายกับ BioShock เอามากๆเลยครับ Judas มีกำหนดวางจำหน่ายบน PlayStation 5 Xbox Series X S PC บนแพลตฟอร์ม Steam และ Epic Games Store ส่วนกำหนดวันวางขายนั้นยังไม่ถูกเปิดเผยออกมาเช่นเดียวกันครับ หลังจากที่ Hades ภาคแรกออกมาวาดลวดลายและมอบความสนุกสนานให้กับเหล่าผู้เล่นจนขึ้นแท่นเป็นเกมแห่งปีจากหลายสำนัก ล่าสุดนี้ Supergiant ก็ได้ประกาศภาคต่อ Hades 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วในงาน The Game Awards 2022 โดยในภาคต่อนี้เราจะได้สวมบทบาทเป็นเมลินอร์เจ้าหญิงแห่งยมโลกผู้เป็นอมตะ และออกสำรวจโลกที่ยิ่งใหญ่และลุ่มลึกกว่าเดิม พร้อมต่อกรกับกองทัพของไททันแห่งกาลเวลา ด้วยคาถามนตราแห่งความมืด โดยที่มีเหล่าทวยเทพแห่งโอลิมปัสให้การสนับสนุน นอกเหนือจากศัตรูใหม่แล้วยังมีสถานที่ความท้าทาย ระบบอัปเกรด และเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ที่จะทำให้เราได้สัมผัสประสบการณ์เล่นในโลกของเทพนิยายกรีกโบราณอย่างไม่จำเจน่าเบื่อแน่นอน ทั้งนี้แม้ว่า Hades 2 นั้นจะเป็นภาคต่อของภาคแรก แต่ก็เว้นระยะเวลาห่างจากภาคแรกพอสมควรทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่ก็สามารถสนุกกับเกมนี้ได้ ในขณะที่แฟนภาคก่อนก็จะได้ enjoy กับการอ้างอิงถึงเหตุการณ์ในภาคแรกเป็นระยะระยะ ทางทีมงานจะประกาศวันวางจำหน่าย Hades 2 ในรูปแบบ Early Access อีกทีเมื่อเกมใกล้เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งขณะนี้นั้นกำลังเร่งทำกันอย่างสุดฝีมือ และยังมีงานต้องทำกันอีกเยอะก่อนที่จะพร้อมวางขาย ก่อนจะเกิดตำนานตระกูล Souls ขึ้นมา From Software เคยโด่งดังจากเกมตระกูล Armored Core เกมแอคชั่นสงครามหุ่นยนต์สุดมันและ hardcore จัดๆแต่ก็นับเป็นเวลากว่า 10 ปีที่เกมเนี้ยไม่มีภาคใหม่ออกมาเลย ซึ่งวันนี้วันเวลาที่รอคอยได้สิ้นสุดลงแล้ว <laughs> โดยในงาน The Game Awards 2022 ที่ผ่านมา Bandai Namco และ From Software ได้เปิดตัว Armored Core 6 Fires of Rubicon สำหรับข้อมูลเบื้องต้นของตัวเกมเนี่ยจะยังคงเป็นแอคชั่น 3D เหมือนกับภาคก่อนๆนะครับ โดยเราสามารถปรับแต่งหุ่นยนต์เพื่อตอบรับกับการต่อสู้ทั้งระยะใกล้และไกล โดยมีศัตรูหลากหลายรูปแบบที่มีความท้าทายสูง ตัวเกมจะได้คุณฮิเดทากะมิยาสกิมารับหน้าที่เป็น Initial Game Director ส่วนหน้าที่กำกับหลักจะเป็นคุณยามามุระมาซารุ หัวหน้าทีมดีไซน์เกม Sekiro Shadows Die Twice Armored Core 6 Fire of Rubicon จะวางจำหน่ายภายในปี 2023 บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS และ PC สาวกเกมเนี้ยเตรียมตัวให้พร้อมได้เลย หมายถึงเอาอะไรมาประคบหัวนะเกมมันหัวร้อน <laughs>